เหมือนอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ มหาปูชนียาจารย์ของพวกเรา ก่อนที่ท่านจะได้บรรลุธรรม ท่านก็ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางหมดแม้กระทั่งชีวิตของท่าน สละชีวิต เพื่อขอให้ได้พบธรรมะ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้บรรลุ ถ้าได้บรรลุแล้วก็จะอุทิศตน เป็นทนายแก้ต่างให้กับพระพุทธศาสนา โดยไม่กลัวต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น และหลังจากที่ท่านได้บรรลุแล้ว ก็ได้เผยแผ่วิชาธรรมกาย เรื่อยมา จนกระทั่งสืบทอดมาถึงพวกเรา เรา ในฐานะ ศิษยานุศิษย์ ก็ต้องทำเหมือนอย่างที่ หลวงพ่อของเราท่านได้ทำมาแล้ว ท่านใช้วิธีการแบบเดียวกันกับที่ พระบรมโพธิสัตว์ ท่านได้ใช้ในวันจะตรัสรู้ธรรม ใต้ควงไม้พระศรีมหาโพธิ์ คือ ถ้าไม่ได้บรรลุธรรม หรือพบวิธีการที่จะพ้นจากความทุกข์ทรมาน จากกิเลสอาสวะ ที่บังคับบัญชาอยู่ในจิตใจแล้วแล้วก็ จะไม่ยอมลุกจากที่เด็ดขาด ยอมตายกันทีเดียว เนื้อเลือด จะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังก็ช่างมัน ไม่ได้ ตายเถอะ นิ่ง ไม่ได้ ตายเถอะ นิ่ง ตายเป็นตาย ตายเป็นตายกันอย่างนี้เนี่ย เพราะถึงอย่างไรทุกชีวิตก็ต้องตายอยู่แล้ว ต่างแต่ว่า ช้า หรือเร็วกว่ากัน แต่หลวงพ่อท่าน เลือกตายแบบผู้ที่มีปัญญา คือแลก ความตายกับการได้เข้าถึงธรรม ถ้าหากว่า ไม่ได้บรรลุธรรม ก็ยอมตายกันทีเดียว ดังนั้น ในวันนั้นท่านจึงปล่อยวางทุกสิ่ง แม้กระทั่งชีวิต ไม่อาลัยอาวรณ์กับอะไรทั้งสิ้น ใจก็หยุดนิ่ง อย่างเดียว หยุดนิ่งเฉยๆ อย่างสบายๆ จนกระทั่ง ใจท่าน หยุดนิ่งสนิท หยุดนิ่งสนิท หยุดได้สมบูรณ์ พอถูกส่วนก็ตกศูนย์ วูบลงไป ได้เข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวของท่าน คือดวงธรรมภายใน กายภายใน แล้วก็ เข้าถึงพระธรรมกาย ท่านไปถึงของจริง ที่มีอยู่ภายในตัวของท่าน ไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับสิ่งนั้น การสละชีวิต ยอมตายแบบผู้ที่มีปัญญาอย่างนี้ มันคุ้มเกินคุ้มจริงๆ ถ้าไม่ได้พบกับสิ่งที่ประเสริฐที่สุด คือพระธรรมกาย พบที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ยิ่งท่านมองอย่างสบายๆ ยิ่งมองก็ยิ่งชัด ยิ่งใส ยิ่งสว่าง ใจก็ยิ่งเบิกบาน เบิกบานเหมือนเข้าไปสู่อาณาจักร แห่งความสุขที่ไม่มีประมาณ สุขที่ มีปริมาณเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็รู้สึก อบอุ่นใจ ปลอดภัย ไม่กลัวต่อมรณะภัย หรือภัยใดๆทั้งสิ้น พระธรรมกายซึ่งเป็นของจริง ที่มีอยู่ภายในตัว ของพวกเราทุกๆคน เป็นที่พึ่งได้ อย่างแท้จริง พึ่งท่านได้ตลอดเวลา พึ่งได้ทันที ที่เราได้เข้าถึงท่าน พึ่งได้ ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันในชาตินี้ จนกระทั่ง ละโลกไปสู่ปรโลกแล้ว ก็ยังพึ่งได้อีก เป็นที่พึ่งของเราไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้น เวลาของชีวิตในโลกมนุษย์นี้เนี่ย มีอยู่จำกัด เรามีเวลาไม่มากนะลูกนะ ที่จะอยู่ในโลกนี้เนี่ย ให้ใช้วันเวลาที่เหลืออยู่น้อยนิดนี้นะ สร้างบารมีกันให้เต็มที่ ให้ชีวิตมีคุณค่า ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม ฝึกฝนอบรมใจของเราเนี่ย ให้หยุด ให้นิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายในตัว ให้ได้กันทุกคนนะจ๊ะ